สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำ น้ำจิ้ม สูตรที่เป็นสูตร เขาเรียกว่าเป็นซอสพริกคั่วไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำพริกคั่วนะคะ จากคราวที่แล้วเนี่ยที่เราได้ลองชิม ลูกชิ้นยืนกินที่เราออเดอร์มาจากบุรีรัมย์เนี่ยมันจะเป็นน้ำจิ้มแบบมะขามนะคะ ซึ่งนี่คิดว่าเขาอาจจะมีหลายสูตรแล้วแต่ร้านทำเป็นน้ำจิ้มซอสมะขามบ้าง เป็นน้ำจิ้มที่แบบ เป็น ซอส น้ำพริกบ้างอะไรแบบนี้แล้วแต่เนาะแต่ว่าเราอะยังไม่สะใจเราก็ไปหาสูตรที่เป็นน้ำจิ้มน้ำพริกมาค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะคะ วิดีโอแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อัดนะคะทุกคนเพราะว่า <laughs> มัวแต่แกะหอมแกะกระเทียมนะคะ หลังจากนั้นก็คือเอามาซอย แล้วก็เอาไปคั่วกับกระทะทั้งหอมทั้งกระเทียมแล้วก็ พริกแห้งนะคะ 3 อันคั่วกับกระทะให้เรียบร้อยพอได้สุกเต็มที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่เครื่องปั่นนะคะ พร้อมๆกับพวกพริก เราใส่พริกสดด้วยนะ กลัวมันไม่แซ่บ เราใส่พริกสดเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง เดี๋ยวลองไปดูต่อจากนี้เลยนะ เรื่องของกระเทียม เรื่องของ หอมอะไรคือ ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายอย่างที่บอกไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่2กันเลยค่ะ
เอา ไอ้ที่เครื่อง ปั่นโถเครื่องปั่น
เอาวางดีกว่านะ ใส่นี้แล้วก็เดี๋ยวไปทำอะไรต่อ
เดี๋ยวไปปั่น
ปั่นรวมกัน
ปั่นรวม
โอ้แล้วโถมันจะไม่เป็นไรเหรอร้อนมากเลยเนี่ย ว้าว
คิดเอาเอง
<laughs>
เฮ้ยใส่ได้ไหมเนี่ย ความนัว
ใส่น้ำกระเทียมดอง ในสูตรมีไหมจริงๆแล้วอะ
มี
มีเหรอ
สูตรที่เราอ่านมามี
สีสวยงามมากเลย ปิด อย่าลืมปิดฝาค่ะ
เราเติม
เติมน้ำนิดนึง เพราะว่า มันจะแห้งไป มันไม่ไป อันนั้นคืออันที่เราปั่นเสร็จเมื่อกี้นะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอามาลงในนี้
กระทะเดิม
กระทะเดิม
ตั้งน้ำตาล
แต่ว่าตอนนี้เราจะทำน้ำตาลก่อนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำปลาเข้าไปหน่อย เวสน้ำปลา
<laughs>
ไหน
ใส่น้ำปลาด้วย
ประมาณ2ช้อนโต๊ะ คาราเมลเนี่ย คาราเมล
น้ำตาลนะคะ ก็ละลายเรียบร้อยแล้ว
ขูดเอา ที่มัน ติดกระทะนิดหน่อยเพื่อความอร่อย Maillard
<laughs>
reaction
มันจะดีเหรอ
เอามาหอม
ระวังกระทะมันเลื่อนนะ กระทะมันไม่ค่อยล็อกอะ ทุกคนจะบอกว่าเตาแบบนี้มันจะน่ากลัวมาก เพราะว่ามันไม่มีตัวล็อกกระทะ คือกระทะเลื่อนก็คือมันจะตกเลยนะคะ น่ากลัว นิดนึง แต่ก็ต้องระวังเอานะคะ โอ้ยสีดีงาม ใช่ไหมเนี่ย ใช่หรือยัง มีคนบุรีรัมย์ อยู่ในนี้หรือยัง อันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ
น้ำมะขามไม่ได้ใส่เลย
ต้องใส่น้ำมะขามด้วย แต่คราวที่แล้วที่เราสั่งจากบุรีรัมย์มา มันจะเป็นคล้ายๆน้ำจิ้มมะขามมากกว่า มันจะไม่มีตัวพริกแห้งหรือพริกที่มันเป็นน้ำพริกจริงๆอะ แต่คิดว่าอาจจะมีหลายสูตรก็ได้นะ ที่บุรีรัมย์เขาอาจจะขายหลายสูตรนะคะ แล้วแต่ร้านเนาะ แต่เราได้ยินมาว่ามันจะต้องเป็นแบบประมาณ น้ำพริกคั่วอะไรอย่างเงี้ย พอมันเริ่มแบบเดือดปุดๆนิดๆ เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกของเราก็
ตามสูตรคือจะใช้ ประมาณ400กรัม ซึ่งก็ขวดหนึ่งพอดี
ไหนขอดูก่อน ขอดูก่อน ขอดูยี่ห้อหน่อยค่ะ โอเค เราใช้แบบสำเร็จรูปนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งทำเองนะคะ ในสูตร ใช
ใช้ประมาณ 400กรัม
้ ประมาณ 400 กรัมเดี๋ยวแปะสูตรไว้ให้ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะ
อันนี้380 มิลลิลิตร
เพราะว่า พูดก็อาจจะไม่ครบ
เราใส่ก่อนสักครึ่งขวดก่อนแล้วกันแล้วค่อยชิม เพราะว่า ความเข้มข้นของมะขามเปียกอาจจะไม่เท่ากัน เดี๋ยวชิมเอา
ทำไปชิมไป
อืม
ให้มันเป็นรสของเรา <laughs> ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบว่าเป๊ะอะไร เอากินว่าอร่อยแล้วก็เอาละ ใส่แป้งมันนิดนึง
แป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพดนะคะ ใช้ของ นักกะเล็ตนะคะ นิดเดียว แล้วก็ใส่น้ำ
ไม่เอาเลยก็ได้
แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่น้ำพริกที่อยู่บนเตานะคะ มันจะได้มีความหนืดๆ เริ่มเดือดเยอะแล้ว ใส่เกลือด้วยนะคะ กะกะเอา แล้วก็ลองชิมดู ในแบบที่ตัวเองชอบ หลังจากที่เราปรุงได้รสชาติที่ชอบแล้วนะคะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ มันจะงวดลง แล้วก็ มันจะเข้มข้นขึ้นด้วย แล้วก็อย่าลืมใส่อันนี้นะ
น้ำแป้ง
แป้งข้าวโพดนะคะ มันจะได้หนืดๆนิดนึง
คนๆไว้หน่อยเดี๋ยวก้นไหม้
ต้องคอยคนตลอดนะคะ ไม่งั้นก้นมันจะไหม้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรา ได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ นี่เป็นลูกชิ้นนะคะ จากบุรีรัมย์ คราวที่แล้วที่เรากิน แล้วก็เราเอาลงไปทอดไม่หมดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่ทอด เดี๋ยววันนี้เราจะอบ เดี๋ยวเราเอาหมดเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็เก็บมาหลายวันแล้ว ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวเราก็เอาไปอบนะคะ ก็นี่ไม่ได้ใช้เตาอบนะ นี่ใช้อันนี้ อันนี้อบ มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นอันที่เราเคี่ยวโอเคเรียบร้อยแล้ว แล้วตัก ออกมาบางส่วนเท่าที่จะกินในมื้อนี้นะคะ ตักออกมาก่อน นอกนั้นก็เดี๋ยวเก็บนะคะ ไว้กินคราวต่อไปค่ะ เดี๋ยวรอลูกชิ้นก่อนนะ ลูกชิ้นยังไม่ได้ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินดู เฮ้ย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  ตัวเธอ ชวบชวบ นี่ แบบนี้เลย แบบนี้เลย ความรู้สึกคือ มันจะเปรี้ยว จัดจ้านกว่าที่เขาทำเพราะว่าอันนี้คือทำแล้วแบบถูกปากเราแล้วก็มีเผ็ดกว่ามี รสชาติมากกว่าคราวที่แล้วคราวที่แล้วมันจะแบบกลางๆมากๆเลย อันนี้ก็คือปรุงให้ถูกปากกับเราดังนั้นมันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็จะมีความแซ่บมากแซ่บเวอร์ เดี๋ยวจะแปะสูตรให้ข้างล่างนะคะลองไปทำตามกันได้ปรับให้เหมาะกับความชอบของตัวเองนะ ไปละบ๊ายบาย